สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักของครู วันนี้มาพบกับครูอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สอนโดยคุณครูกฤษณาปัตตาสงครามค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำนามนะคะ ความหมายของคำนามนะคะ คำนามหมายถึงคำที่ใช้เรียกชื่อ คน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ หรือพืชนะคะคำนามก็คือสภาพอาการลักษณะที่เป็นสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งไม่มีชีวิต ทั้งที่เป็นรูปธรรมและนามธรรมนะคะ ตัวอย่างของคำนามอย่างเช่น แม่ทำกับข้าว พี่สาวคุยโทรศัพท์ จงทำความดีละเว้นความชั่ว ไม่มีใครหลีกความตายพ้น คุณหมอรักษาคนไข้ คุณครูสอนหนังสือ ชนิดของคำนามนะคะ คำนามแบ่งออกเป็น 5 ชนิดดังนี้ 1. สามัญนาม 2. สมุหนาม 3. วิสามัญนาม 4. ลักษณนาม 5. อาการนาม ความหมายของสามัญนามนะคะ สามัญนามหรือเรียกว่าคำนามทั่วไป ก็คือคำนามที่เป็นชื่อทั่วๆไปนะคะ เป็นคำเรียกสิ่งของโดยทั่วไปจะไม่ชี้เฉพาะเจาะจง อย่างเช่นคำว่ากระรอก ผีเสื้อ คน สุนัข ต้นไม้ บ้าน หนังสือ ปากกา นะคะ ความหมายของวิสามัญนาม วิสามัญนามหรือที่เรียกว่าคำนามเฉพาะนะคะ คำนามเฉพาะก็คือคำนามที่ใช้เรียกชื่อเฉพาะของคน สัตว์ หรือสถานที่ เป็นคำเรียกเจาะจงลงไปนะคะ อย่างเช่นคำว่า เด็กชายก้องภพ พระอภัยมณี วันจันทร์ หรือจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ต่อไปความหมายของสมุหนาม สมุหนามก็คือคำนามที่ทำหน้าที่แสดงความเป็นหมวดหมู่นะคะ อย่างเช่นคำว่า ฝูงมด กอไผ่ บริษัท ต่อไปก็คือลักษณะนาม ลักษณะนามก็คือคำนามที่บอกลักษณะของคำนาม เพื่อแสดงรูปลักษณะ ขนาด ปริมาณนะคะ อย่างเช่นคำว่า บ้านหนึ่งหลัง โต๊ะหนึ่งตัว คำว่าหลังและตัวเป็นลักษณะนามนะคะ ต่อไปก็คืออาการนาม อาการนามก็คือคำนามที่เป็นชื่อของกริยาอาการ เป็นสิ่งที่เป็นคำนาม ไม่มีรูปร่าง มักมีคำว่าการ และความนำหน้านะคะ อย่างเช่นคำว่า การกิน การเดิน การพูด การอ่าน การเขียน ความรัก ความดี ความคิด ความฝันนะคะ สำหรับวันนี้คำในภาษาไทยเรื่องคำนามได้จบลงไปแล้วนะคะ ครูก็ฝากให้นักเรียนกลับไปทบทวนนะคะ แล้วทำใบงานที่ครูให้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ